อืม
แต่คนเอ่อคนดูพี่อาร์มเพราะว่าเสพติดความโวยวายอ่ะพี่
ใช่ใช่เกมอะไรก็ได้หมดแหละต้องโวยวาย
ล่าสุดพี่นี่แล้วเกมผีไปแล้ว
พี่เล่นเกมเย็นๆไม่ได้เว้ยพี่ต้องเกมร้อนๆเว้ย
ไซ ไซเลนแล้ว เฮ้ยทำไมกูไม่สามารถเล่นเกมเย็นได้วะกูต้องการเล่นเกมเย็นคนดูได้ยินไหมฮะ
เล่น Cooking Simulator สิ
คนดู ไอคนดูสี่คนตอนนี้แกรู้ไหมว่าฉันต้องการเล่นเกมเย็นๆบ้าง พวกนาย ไม่รู้เลยใช่ไหมฉันต้องการเล่นเกมเย็นๆเนิบๆ
Dark Souls
แต่ไอสัตว์อย่าให้กูเล่นเกมนี้โชว์เดี๋ยวพวกมึงจะช็อก เกมขอทาน
Simulator
ไม่ใช่ simulator ครับขอขอทานมือถือครับ
เดี๋ยวนะมีด้วยเหรอ
ชื่อเกมขอทาน การเลี้ยงของขอทาน กูบอกเลยสัตว์คือแบบทุกคนจะอึ้งมากว่า เฮ้ยพี่เกมพันนี้ก็มีอยู่จริงเหรอวะ คุณลองไปหานะฮะในในในมือถือนะครับเกมขอทานล่าสุดผมสามารถจ้างหมอแล้วก็จ้างทนายความจ้างนักวิทยาศาสตร์จ้างกษัตริย์ได้ด้วยนะมาเป็นขอทาน
เป็นเป็น
ได้แล้วครับ
<chuckles>
มาทำงานแทนสวัสดีแทนคุณครับ
หรือลองเล่นเกมพวก
ที่ที่หาคือจ้างใครก็ได้มาเป็นขอทานอ่ะ
ใช่คือแล้วแม่งจ้างกษัตริย์ล่าสุดนี้คือได้ต่างดาวมาสองตัวเว้ยคือมนุษย์ต่างดาวเว้ยเครื่องบินตกคือเนื้อเรื่องมานะมนุษย์ต่างดาวเครื่องบินตกและไอตัวขอทานก็บอกเฮ้ยนายเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอนายกำลังจะหาตังค์ไปซ่อมยานใช่ไหมล่ะนายสนใจจะมาทำงานเป็นขอทานกับฉันไหมล่ะฉันจ้างนะเป็นชั่วโมง
ซึ่งโดนตัวไหนมาวะ
ขอทานเนี่ยนะขอทานเนี่ยนะมันได้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
กาวจัด
ไอ้เหี้ยตั้งแต่ตัวแรกแล้วไอ้สัตว์จ้างศิลปินผู้วาดรูป ศิลปินด่ากลับขอทานครับบอกว่าคุณจะบ้าเหรอผมไปถึงขั้นศิลปินชนะวาดรูปเอ้แต่นายไม่ดูตัวเลขก่อนเหรอเอ่อนายดูตัวเลขนี้สิโอ้ฉันยินดีที่ไปทำงานไปขอทานกับนายเนี่ย พี่กลัวน้องๆไม่เห็นภาพว่ะไฮเวนเอ้ยมาเดี๋ยวกูจะ stream เกมนี้ให้ดูแล้วพวกคุณจะงงกันแบบ ไอ้เวนพี่เกมส้นตีนพันนี้เนี่ยนะแต่พี่เล่น ใช่น้องๆสัตว์ พี่กลัวแล้วพวกเราไม่เชื่อไง กลัวพวกเราจะแบบเอ้ยอะไรวะพี่พูดจาอะไรบ้าบอคอหอยพอกพี่ครับผมกรุณาจับภาพครับ live scene มาเลย add ภาพมาหน่อยซิว่า mirror main นะครับ นี่ครับ พี่กลัวน้องๆจะไม่เชื่อนะฮะใครที่ดูอยู่ไม่ต้องตกใจนะครับผม นี่คือเกมขอทานครับ แล้วดูนี่ครับเห็นไหมนี่คือเรื่องจริง พี่แปะไว้ตรงกลางจอเลยเห็นปะ นี่คือเกมขอทาน นายดูเงินพี่สิตอนนี้พี่มีสามร้อยสิบสี่ล้านล้าน คือแบบ
โอ้นี่จากการขอทานเหรอเนี่ย
ใช่นี่เกิดจากการขอทานล้วนๆคือคุณแทบจะอาจจะไม่เชื่อว่า เฮ้ยพี่ขอทานมันขนาดนี้ ขอทานเป็นธุรกิจเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่มาก พวกนายไม่เชื่อใช่ไหมล่ะเกมเปิดสมองใช่ นี่คลิกเห็นเหรียญไหม เห็นเหรียญไหมครับน้องๆไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมชีวิตกูต้องมาทำอะไรอย่างงี้นี่แล้วหนึ่งคูณจุดหนึ่งจุดสองด้วยสัตว์ มียาเสน่ห์ด้วยใช่ยาเสน่ห์จะทำให้ขอทานได้กดคลิกหนึ่งทีขอทานจะได้เงินเพิ่มเยอะมาก ไอสัตว์คือมึงคิดไม่ออกเลยว่าเกมนี้มีจริงไอสัตว์ขอทานมีเลือกชุดด้วยนะครับใส่สูท ใส่สูทแล้วรู้สึกไหลผายขึ้นมากวันนี้คิดว่าจะมีเงินธนบัตรเข้ามามาก
เดี๋ยวเราใส่สูทแล้วขอทานได้เหรอ
ได้ก็คุณต้องเปิด stream ผมดูอะผมโคตรอยากจะให้เห็นนะ โคตรอยากจะให้เห็น ไม่ได้ว่ะใส่ชุดพื้นฐานก่อนเป็นเสื้อที่เหมาะกับฉันพอดีวันนี้คิดว่าการขอทานจะเป็นไปได้ด้วยดีเกมแม่งโคตรให้กำลังใจอะไอสัตว์ เกมขอทานนี่ให้กำลังใจจัดๆอะคือแบบ ใส่เสื้อกล้ามลมพัดเย็นสบายรู้สึกไม่รู้สึกตื่นตัวไม่ง่วงวันนี้คิดว่าการขอทานจะเป็นไปได้ด้วยดี ไอ้เหี้ย มันมีเกมอะไรที่จะ
มันเป็นเกมที่เป็นคนคิดในแง่บวกนะ
ใช่มากๆชุดออกกำลังกายใส่ชุดออกกำลังกายแล้วทำให้ร่างกายฉันรู้สึกมีกำลังวันนี้คิดว่าการขอทานจะเป็นไปได้ด้วยดี
<laughs>
ไอสัตว์มีชุดสูทโบราณเมื่อคุณสวมหมวกฉันจำวลีวลีหนึ่งได้อายุไม่ถึงพันปีกังวลประมาณร้อยปีแล้วเกิดใหม่ขอเงินสักสลึงดีสู้ชีวิตไปกับความรู้สึกนี้ไอสัตว์คือใครท้อแท้พี่แนะนำอ่ะ บอกเลยว่าใครท้อแท้ชีวิตนะฮะ
เล่นแล้วจะท้อแท้กว่าเดิม
ลอง อืม คุณต้องสัมผัสมัน คุณต้องสัมผัสมัน
เดี๋ยวต้องลองโหลดมาเล่น
ล่าสุด คุณควรคุณควรนะคุณลองดูอะลองแบบ ล่าสุดเนี่ยคือผมซื้อสินทรัพย์ได้นะครับสินทรัพย์ผมมีบ้านราคาสองร้อยล้านมีตึกอีกห้าร้อยล้านมีร้านคาเฟ่อีกพันล้านตึก
เกมเมืองเพอเจอร์สัตว์ <laughs>
เพอร์เจอร์เหี้ยเอ้ยคุณคุณกำลังพูดจาดูถูกเกมนะไม่ใช่เพอร์เจอร์นะมันเป็นเกมให้กำลังใจ
เอ้ย
ผมก็หลุดไปด้วย นี่แต่ตอนนี้กูยังซื้อเมืองไม่ได้นะไทเปนี่ยังซื้อไม่ได้ว่าจะกำลังจะซื้อไทเปอยู่เก็บตังค์อยู่
เดี๋ยวขอทานจะซื้อเมืองได้อะ
มึงต้อง
โหดสัตว์
มึง <laughs> เลโลไอสัตว์มึงช่วยดูข้อสุดท้ายไอสัตว์ซื้อดาวเคราะห์ มีภาพระบบสุริยะด้วยไอสัตว์กูแบบ
โอ้นี่มันเกมแห่งปีแล้วเนี่ย
ใช่คือ
Of the year
คือต้องคลิกอะครับน้องแค่แบบเอานิ้วสามนิ้วจิ้มไปที่จอรัวๆเนี่ยสี่นิ้วก็ได้เฮีย เมื่อมันรัวเมื่อไหร่ครับตึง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 นี่ครับผม ไอสัตว์ที่ยังไม่ได้ซื้อกิจการนะครับผมกิจการองค์กรเนี่ยมี เทสลาไม่ใช่เทสลานะครับแต่เป็นเทสลา บี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ใช่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ใช่ให้เข้าใจกันไว้ตรงนี้ ไอสัตว์ต้องต้องสุดยอดมากเลย กูไม่นึกว่าชีวิตกูจะแบบ โอ้ซื้อภาพแวนโก๊ะได้แล้วซื้อดีกว่า
โอ้โหซื้อผ้าแวนโกะ
ฮ่าฮ่าโทรทัศน์สนุกดี เนี่ยซื้อละแล้วก็รอให้มันราคาขึ้นครับมันเป็นการลงทุนไปในตัวด้วยนะฮะมันเกินไปแล้วใช่มันเกินไปแล้วไอ้หนุ่มมันสนุกเกินไปแล้ว พี่บอกเลยมันสนุกเกินไปแล้วพวกนายต้องเปิดใจให้กว้างๆเลย ถ้านายเปิดใจกว้างๆนายจะเล่นเกมนี้ได้ ภาพปิกัสโซเดี๋ยวพี่จะไปซื้อนะ รอให้มันแบบว่าเอ่อค่าเงินมันขึ้นก่อน โอ้มันสุดยอดจริงๆดูดิ พี่แค่รัวนิ้วเห็นไหมไม่ต้องไม่ต้องฝึกเทคนิคทักษะการเอมปืนเหี้ยอะไรทั้งนั้นไอ้สัตว์ มึงเพียงแค่ คลิกนิ้วลงไปที่จอมือถือของท่านรัวๆครับ เลโลในเงียบในกำลังโหลดใช่ไหมล่ะ
โอ้ <laughs> ยังก่อนยังก่อน
อืมนายต้องรีบโหลดและเปิดทิ้งไว้เพราะว่าแค่เปิดทิ้งไว้ได้เงินวินาตอนนี้พี่ได้เงินวินาทีละหกสิบเจ็ดล้านนะ
โอ้โห
<laughs> Passive income
เพราะมีคนทำงานแทนไงคือเราไม่ต้องเอานิ้วจิ้มการนิ้วจิ้มคือเฮ้ยขอตังค์นั่นแหละ ไอ้สัตว์กูอยากเป็นขอทานหน่อยเฮีย เหนื่อยใจเฮีย เหนื่อยใจ แบบโอ้พี่พี่ไปลึกว่ะพี่ ใช่สิพี่ลึกมากไอ้หนุ่มเกมนี้พี่ลึกสุดๆ